สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งเป็ดที่อำเภอปทุมราชวงศานะครับ เป็นเป็ดลังสองนะครับ ใครทุนน้อยนะ มีที่ดินนะ มีที่นานะ ไปเปิดน้ำใส่แบบนี้นะครับ อันนี้เปิดน้ำเอานะ เปิดน้ำเอานะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะ อันนี้บ้านยังครับ
บ้านตาดน้อยครับ
บ้านตาดน้อยตำบล
ตำบลห้วย
ห้วย
ครับผม
อำเภอ
ปทุมราชวงศา
ปทุมราชวงศาอำนาจเจริญเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ ใครที่อยากจะดูนะ ผมว่าเป็นงานใหม่ๆแน่ของปทุมราชวงศาเนาะเพราะว่าเป็นที่ราบสูงพอสมควรไม่ค่อยมีแอ่งน้ำนะ ก็เป็ดไร่ทุ่งน่าจะน้อยนะแถวนี้นะครับ ลองมาดูนะลองมาดูอันนี้มันเป็ดลังสองนะไม่ใช่เป็ดสาวนะบอกไว้ก่อนนะ ใครที่สนใจที่อยากจะได้เป็ดลังสองเนี่ย ข้อดีของมันคือกินทุ่งเก่งนะครับ พี่น้อง FC อ่ะอันนี้เราเพิ่งปล่อยเสร็จนะ ท่านดูนะ หัวปักเลยนะ หัวปักไม่วิ่งไม่อะไรเลยนะครับ มีนะหัวปักเลย ขอแค่มีน้ำนะครับ การเลี้ยงเป็ดไร่ทุ่งมันจะดีตรงที่ว่า ถ้าเกิดมีข้าวหล่นมีอะไรพวกนี้มันจะ save ต้นทุนอาหารค่อนข้าง ตีไป 90%ก็ได้ปะตกเย็นให้นิดนึงก็ดีหรือไม่ให้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ เพราะว่าถ้าอยากกระตุ้นรังไข่เนี่ยให้สักหน่อยนึงแต่ถ้าไม่อยากกระตุ้นนี่ก็คือไม่ต้องให้เลยเนาะ อันนี้ใครที่อยู่แถวบ้านตาดน้อย ตำบลห้วยอำเภอปทุมราชวงศาอยู่ละแวกนี้นะลองเข้ามาดูลองเข้ามากินไข่นะมาช่วยสนับสนุนลูกค้าผมด้วย เอาให้ไม่พอขายเลยเนาะเดี๋ยวจะได้สั่งเป็ดผมเพิ่มเนาะ ใครสนใจอยากกินไข่เป็ดสดๆใหม่ๆละแวกนี้นะโทรมาเลยอ่ะผมขอเบอร์ไว้นะ
083
083
403
403
8970
8970นะครับก็คือว่าถ้าจะมีพี่น้องมีผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งเข้ามาเล่นน้ำกันได้อยู่เนาะครับเนาะ
ได้ครับผม
นี่นะครับลองมาดูแล้วกันนะ ให้พี่น้อง FC พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ได้ดูได้ชมเนาะใครเข้ามารบกวนนะครับรบกวนกันเลยขอเลย ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไม่มีเพจไม่มี YouTube ผมก็มีวันนี้นะแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่มีพี่น้อง FC ทุกท่านที่มาคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน ผมก็ไม่มีวันนี้นะยังไงฝากกดแชร์ให้ด้วยกดติดตามให้หน่อย เรามาร่วมกันสร้างเทคนิคดูแนวทางการสร้างเงินอย่างเดียว ไม่ต้องไปสนใจอะไร ดูแนวทางการสร้างเงินสร้างรายได้อย่างเดียวนะ อันไหนที่มันต้นทุนต่ำเนาะและมีกำไรสูงเรามาแลกเปลี่ยนแนวความคิดกัน อันนี้เป็นเป็ดราคาถูกนะเป็ดราคาถูกแล้วก็ อาหารไม่ต้องให้ก็ได้ หรือจะให้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ให้กินทุ่งกินธรรมชาติก็ได้นะ แล้วก็ที่สำคัญนี่หัวมันปักอย่างนี้เลยนะครับ นี่หัวปักแบบนี้เลยนะ มันจะกินทุ่งเก่งนะ ใครที่สนใจนะ ไม่ต้องไปแชทนะ ไม่ต้องไปแชทโทรอย่างเดียว เพราะคนเอารูปเอา อะไรหลาย ๆ อย่างของผมเนี่ยไปสร้างเพจปลอมไปสร้างเฟซปลอมเยอะนะครับ ก็โทรเข้ามาคุยกันอย่างเดียว เบอร์เดียวด้วยนะครับ 087-228-2121 นะครับ ไม่มีเบอร์อื่นนะ ไม่มีเบอร์อื่นเอาเบอร์เดียวนะที่คุยกับลูกค้า คือเบอร์นี้เบอร์เดียวนะไลน์เฟซ เพจไม่ต้องไปทักนะ เข้ามาคุยกันนี่เลยโทรเข้ามาคุยเลยสนใจจริงๆอยากจะถามอะไรก็โทรเข้ามาคุยเลยนะโทรมายังรับยากเลยนะครับบางทีก็ติดงานติดอะไรอย่าว่ากันเนาะเอาเป็นว่าโทรบ่อยๆนะครับให้ได้รับให้ได้คุยกันผมพร้อมที่จะให้คำปรึกษาพร้อมที่จะแนะนำท่านนะใครที่คิดว่าเราเป็นช่องทางเป็นแนวทางที่ ให้คำปรึกษาหรือชี้นำท่านได้ก็โทรมาคุยกันเนาะ นี่นะอันเนี้ยข้อดีก็คือหัวปักเลยนะเดี๋ยวก็อิ่มนะครับแป๊บเดียวอิ่มเลยเพราะเราเพิ่งลงเสร็จนะ แป๊บเดียวอิ่มเลยดูเลยนะครับเนี่ยให้ดูเลยหัวปักเลยไม่มีเงยหัวเลยเพราะเขาหิวมากนะครับ นี่จะก็มีผลกระทบนิดนึงกับการเดินทางเนาะเป็ดมีผลกระทบประมาณ2 อาทิตย์เนาะพอ อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเสร็จมาก็ไข่ปูดยาวเลยขอแค่เรารักษาที่กินเขาให้ได้ให้มีที่กินเยอะๆมีน้ำเยอะๆอย่างนี้นะครับจะดีมากเลยเนาะใครที่สนใจเป็ดไม่ว่าจะเป็นเป็ดสาวเป็ดลังสองหรือเป็ดเล็กนะโทรมาคุยกันนะ 0872282121 นะ อย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับคอมเมนต์ทักทายกันได้ดูกันอยู่ที่ไหนเป็น FC จังหวัดใดคลิปที่ทำไว้ปานนี้นะครับไปแล้วทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ